จังได้ โอ้ยอย่าสอนเลยนะ อาบน้ำให้เลยอย่ามาดินเปื้อนดงโอ้ย โอ้ยความของกูเลยกินสะดอก กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนค่ะพอกับอิหล้าฟ้าผ่ากินคนเราสาวว่าพื้นคือเก่าจ้ามื้อนี้ จ้าพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังหลายจ้าอาหารคนรวยอาหารคนรวย หลังปีใหม่แล้วก็ด้วยจ้า เออมื้อเขาดาวเขาก็เป็นเศรษฐีนะคะ วันที่หนึ่งหันตีเป็นเศษเรือ วันที่หนึ่งน่ะกินเท่าไรบ่อันบ่อันกูจ่ายเองกูจ่ายเองเออมื้อนี้ปีใหม่โอ้ยความของกูแล้ว กูจ่ายเองปีนี้กูจ่ายเองปีใหม่กูจ่ายเองเบิดเท่าไรล่างจังมาบอกว่ากูว่าสิเออ วันที่หนึ่งมาเหลือบ่พอกินต้มหมี่ อาหารคนด้วยอาหารคนด้วยจ้าต้มหมี่สดฮ้อนๆ โอ้ยอย่าสอเลยนะประกอบใส่หัวจากบาทถึงดอก มาพี่น้องกินต้มหมี่นำกันจ้า ปีใหม่เบิดบ่หลายจ้าเบิดหมื่นปลาย จะเลี้ยงเราผู้ชายเลยนะ อาหารคนด้วย อาหารญี่ปุ่นพุ่นเด้นี่ เฮ้ย อาริกาโต อาหารจีนบ่ นี่ห่าวฝ่าแฟงแฟง อีสังไวปุย อุ้ยอย่าดื้อนะลูก อืม จัดพี่น้องเป็นจังไดปีใหม่ม่วนอยู่บ่ เบิดเงินผู้ใดเท่าไหร่ล่ะ ต้มมีกับแซ่บกันเด้ บ่แม่นบ่มี บ่แม่นว่า บ่มีเงินซื้อแนวกินเด้อยากซดร้อนๆซื่อๆคืออยากนะคะคืออยากต้มหมี่โดนแล้วบ่ได้กินนะคะ อืม บ่ได้กินมานี่สองอาทิตย์แล้วนะคะก็เลยคืออยากนะคะ เงินในบัญชีก็เหลืออยู่ได้สองร้อยคน อืม อาหารคนด้วยจ้าแซ่บๆมื้อนี้บ่เว้าพื้นจังซี่เด้อ ก็มีแนวเว้า บ่ทันได้ไปเฮือนเลาอยู่ บ่ทันได้ไปสลอสแลเฮือนเลาอยู่ เอามือหยุมเอานี่ล่ะ ลืมเอาตะเกียบมา กินผู้เดียวดอก อืม แซ่บอยู่เดะล่ะ ใส่น้ำหลายๆ <coughs> ใส่น้ำหลายๆซดลงไปก็อิ่มเอาจ้ะ เดี๋ยวมันบ่จื่อบ่จำ มึงบ่จื่อกับเลี้ยงเหล้าผู้ชายมึงบ่จื่ออีหล่า ปีใหม่ว่าซั่นเห็นผู้ชายเห็นเกย์น้อยมานั่งใกล้บ่ได้ อืม เห็นเกย์น้อยมาใกล้บ่ได้ มามาเดี๋ยวพี่จ่ายเองอ้าว เป็นไดล่ะมึงกินข้าวกับต้มปลาม่าอืมกินข้าวกับต้มมาม่ามัน มาม่าปลากระป๋องมึงนั่น อาหารคนด้วยเด้น่ะ อืม โอ้ยเส้นยาวดีคัก อืมแซ่บอยู่ อ้าย ที่จริงก็อยากกินอีหลีนั่นล่ะ อยากซดร้อนๆคิดอยากซดร้อนๆดอก เพราะมันส่วง ปีใหม่มันก็สิ เมาค้างเมาหยังแหน่อยากซดร้อนๆเพราะมันส่วงจ้ะ มื้อนี้ก็วันที่ห้าที่หกแล้วเนาะอืม ยังบ่ทันส่วงอยู่บางคนนะ บางคน ปีใหม่วันที่ห้าที่หกแล้วยังปีใหม่เลยอยู่ อืม ปีใหม่เพิ่นดูกะดักกะด้ออีหลี วันที่ห้าแล้วยังปีใหม่ยังฉลองกันอยู่ ข้อยก็งึดคือกันข้อยบ่ไหวดอกค่ะ เขาบ่เอิ้น <laughs> คันเอิ้นก็ไปคือกัน <laughs> อืม เขาบ่เอิ้นแล้วกินเบิดแล้ว กินกินไก่เบิดแล้วก็มาเรือน ฮอดยามออกเงินข้อยก็เมือ ฮอดยามกินข้อยจั่งไป ตูดอย่างเดียว ตูดจนโส้งขาด อืม เห็นบ่ซุมื้อนี้ บ่ค่อยเป็นหมู่กับไผดอกเขาซัง อีหลี อืมรสแซ่บเด็ดจุเจ้าแซ่บดีนะอืมอาหารคนรวยนะจ้าสดเสียงสดน้ำต้มมาสั่น กินลงไปพวกบ่ตายพี่น้องเอ้ยตามซ่าเงินเดือนออก ได้โบนัสหลายบ่ปีนี้น่ะ แบ่งให้เด้อ บริษัทใดโบนัสหลายนั่นแบ่งให้เด้อผู้ละ สองสามพัน ก็ยังดีผู้ละสองร้อยก็ยังโอเคบริษัทอิหร่านนี่บ่มีโบนัสดอก มีแต่โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรยูจะมีใจ โบนัสไม่มีมีแต่โดนัทค่ะนั่นว่ามือยุ้มกินนี่แซ่บแล้วสิเบิดอ่ะหรือว่ากูหิวข้าววะ สิแหละอาหารคนรวยพี่น้องเอ้ยกินจะได้กับแซ่บกินย่ำได้กับแซ่บอาหารคนรวยคำบ่รวยอีหลีกินมาได้อืมเพื่อแต่เพื่อแต่อืมอย่างกกตาลอยู่ติโอ้ยเรือขับตาพี่น้องลูกไผ่หลานไผ่ได้โบนัสหลายก็เอาไปอวดกันแล้วปีใหม่นี่โอ้ยลูกกูเด้ได้โบนัสมาเท่านั้นเท่านี้ลูกเจ้าได้มาเท่าไหร่นะอวดกันอีกแล้วยังบ่ทันแล้วก็เรื่องอวดอยู่โอ้ยได้โบนัสมาหลายผุนมากินหาหกคืนผุนว่าซั่นปีใหม่มากินจนฮอดวันที่หกวันที่เจ็ดผุนมันได้โบนัสมาหลายว่าซั่นถ้าเดิงเบิงเด้อบัดเขาเมื่อเขาสิมาถามหนี้นำเจ้าย่ายย่ายเอ่ยเจ้าก็ว่าเป็นหนี้ไผอีกแล้วบักลาว่าสิจ้าเป็นหนี้เป็นหนี้ห้างยายสีที่นั่นน่ะเห็นบ่อืมตอนมากก็เส้นเอาเอามาเลยมาเลยซื้อกูซื้อกูกูออกเองเพราะว่ายามเมื่อกับเมื่อยัดว่าซั่นผู้เฒ่าทางบ้านเป็นคนหาใส่แบบนี้จะได้ว่าลีว่าไหนอีกว่าคือบ่ได้เป็นหนี้เอากับลูกเจ้าเด้ของปีใหม่มาติดกินว่าซั่นเอาไปทางนั้นอีก <laughs> โบนัสหลายซื่อๆก็บ่ได้ให้เจ้าเด้ยายเอ้า เพราะฉะนั้นแหละบ่ต้องอวดโบนัสจ้า เออถ้าอยู่ในบัญชีเฮากำกำอยู่ในกระปั้นเฮาพี่เออกำอยู่ในกำเฮาพี่จังว่าเงินเฮา อันนี้เงินบ่ทันฮอดถุงเจ้าของซ้ำเงินเฮาแล้วว่าซั่น มันบ่แม่นแนวเด้อสาว อย่าไปสะอ่อนเงินที่บ่แม่นของเฮา เออถ้าเขาให้ใครเยอะ แม่ขอได้โบนัสมาแสนนึงข่อยจะเบิดเลยจังซี่อ้ายโอนเข้าบัญชีเป็นชื่อแม่จังซี่เออจะจังดีใจยาย จนเอาเขาไปติดหนี้ให้เจ้าใส่หนี้ให้หั่นเจ้าเชื่อข่อยนี่ ข่อยเคยเฮ็ดแล้ว ข่อยเคยเฮ็ดมาแล้วแม่ข่อยด่าอยู่ สองสามมื้อพุ่น แล้วว่าปีหน้ามึงบ่ต้องมาเด้อคันมึงสิมาเป็นหนี้จังซี่ให้กูหาเงินใช้หนี้ค่าเหล้าให้มึงแล้วสิว่าอีกเสียอีก อืม แซ่บคักอาหารคนด้วยจังดวก เอ้ยสา กูกินแล้วนี่ซอยหอกว่าแม่สิเมียนนี่ ไปหยอกกันหมองไม้ไว้ ไปหยอกกันหมองไม้ฉันว่าแม่บ่อาบน้ำให้อีกเด้ มันมาคุบเอานี่ถ่วมใส่หัวมึงแล้ว ไปเลยพี่น้องเอ้ยอาหารคนรวยมื้อนี้แซ่บหลายจ้าเบิดจานนึงบักใหญ่นะจ้า แซ่บพี่น้องข้างในบอกเพื่อนคนนี่ <laughs> พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วค่ะถ้าถามว่าขายครีมคือเก่าบ่ขายคือเก่านะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าส่งฟรีเก็บปลายทางบวกเพิ่มสุดสามสิบบาทสนใจอยากรู้ว่าครีมหยังทักแชทนะคะไปแล้วอาหารคนรวย